เดี๋ยวก่อนครับสำหรับสายเติมเกมทุกคนครับฟังทางนี้เลยสำหรับสายเติมเกมนะครับที่กังวลว่าแบบเอ้ยกลัวว่าไปเติมกับเพจนู้นเพจนี้แล้วจะโกงหรือเปล่านะครับผมแนะนำเพจนี้เลยครับยาดาเกมเซ็นเตอร์บริษัทเติมเกมราคาถูกนะครับเพื่อนๆปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีเครดิตเพียบเลยนะครับนะแล้วก็ราคาเนี่ยถูกกว่าเติมเองอีกนะครับเพื่อนๆโหแล้วก็เติมง่ายๆมากๆเลยเพียงแค่ทักเข้าไปนะครับทุกคนก็ถ้าใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยครับ สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนก่อนรับชมคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนโอเคครับหลังจากที่ผมได้จบ stream นะผมก็เลยคิดว่าจะทำคลิปให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับสำหรับใครบางคนที่กำลังสงสัยว่า เอ่อทำไมบางคนเนี่ยรับ quest ไม่ได้ครับสำหรับ quest ที่เขาแจกสิบตั๋วตรงนี้ใช่ไหมพอดีผมทำไปแล้วแหละนะครับก็คือมันไม่เชิงทำนะทุกคนเข้ามาผมก็ได้เลยนะครับทุกคนเออ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าที่พวกคุณไม่ได้กันเนี่ยหรือว่าใครก็ตามเนี่ยที่ไม่ได้กันเนี่ยคือเป็นการ login ผิดเวลานั่นเองนะครับเออซึ่งมันต้อง login login หลังจากเอ่อหลังจากตีสองนะครับทุกคน เออถ้าไป login ช่วงเวลานั้นเนี่ยก่อนเก้าโมงหรือว่าอะไรเนี่ยทุกคนจะไม่ได้รับในส่วนของตรง Limited Time นะตอนนี้นะครับที่มีข่าวออกมานะครับทุกคนแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับมันได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับทุกคนไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยทำไมผมทำไม่ได้ครับพี่ไปกด challenge แล้วมันทำไม่ได้ครับคือต้องบอกว่าคุณเข้าผิดเวลาครับก็คือตอนนี้หลักๆแล้วนะฮะวิธีแก้ปัญหาเลยที่จะได้รับนะครับก็คือมีอยู่อย่างเดียวครับทุกคนก็คือการรอนะครับรอให้พบกับวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็คือแก้อะไรไม่ได้นะฮะถ้าไม่ได้จริงๆก็คือไม่ได้นะครับก็คือได้แค่พรุ่งนี้แต่ได้พรุ่งนี้แน่นอน confirm รับประกันครับแต่ทางตัวเกมเนี่ยเขา ต้องเข้าใจว่าเขาไม่ได้ออกมาบอกในเรื่องของเวลานะครับว่ามันมีการอย่างนี้ด้วยถ้าไม่ได้ login ตรงหรือว่ายังไงก็จะไม่ได้รับนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียดายไปเนี่ยสำหรับคนที่รู้ข่าวนี้แล้วก็บอกต่อกันได้ครับว่า มันจะได้รับในวันพรุ่งนี้นะครับหรือว่าตีสองเนี่ยก็ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมก็หายห่วงเลยนะครับสำหรับข่าวสารวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับได้ veldora กันนะครับเพราะว่าผมเนี่ยค่อนข้างเจ๊งกับรหัสหลักมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับเออเดี๋ยวผมจะมีคลิปลงให้ดูด้วยแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนั้นนะ เศร้าจริงครับนี่ stream มาก็ยังแบบยังไม่หายเลยนะฮะความ ความเกลือนี้นี่มันเกลือมากๆเลยท่านผู้ชมครับก็อยากให้ทุกคนเปิดให้ได้แล้วกัน veldora ผมก็มาบอกแค่นี้ครับสำหรับตอบไปแล้วนะครับว่า ทำยังไงนะครับก็คือแค่รอนะครับส่วนในเรื่องของการรับนะครับแค่รอเวลาเท่านั้นเองนะครับอืมไม่เกี่ยวกับวิธีแก้ปัญหาและอันนี้มันแค่รอเวลาถึงไงถึงวันพรุ่งนี้นะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ